เอาสังเกตเรายิงสามเถื่อแล้วทุกคน ปืนบ่แตก เขายิงสามเถื่อแล้วปืนบ่แตกทุกคน แต่ว่าเขายิงบนอื่นนี่แตก พอยิงสัตว์บ่แตกปืนเขายังงงอยู่ดูป่าแห่งนี้ครับ บ่ฮู้ว่ามันเกิดหยังขึ้น
ถ้าแบบอยู่ดงอยู่ป่าเนี่ยถ้าว่าบ่มีเข่าทุกคน ก็ผานหัวตัวนี้มาแช่น้ำแล้วก็มานึ่งถือว่ากินแทนเขาได้ เกือบคล้ายคือกันแหละแต่สมัยปู่สมัยย่าบ่มีเข่าแต่สมัยสงครามทุกคน เพิ่นก็กินก้อยตัวนี้แหละแทนเขา ถามเมืองโลดทุกคน อ่ะกราบทักทายสบายดีขอยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวลำเงินวิถีชาวบ้านเช่นเก่าเช่นเดิมนะทุกคน ก็ถือว่ามื้อนี้ก็เฮาก็เข้าป่าคือเก่าทุกคนเอ้ย เข้าไปหาอยู่หากินตามป่าพ่อจ้ะ เฮาก็เดินทางมาแต่เช้านี่พอได้ทุกคนเลย ก็อากาศช่วงนี้ก็อยากหนาวๆนะทุกคน เนาะแต่เขตเฮาจากหนาวบ่ฮู้ว่าเขตอื่นสิหนาวคือทางเฮาหรือบ่เนาะ ก็อยากให้รักษาสุขภาพนำกันเนาะทุกคนเนาะเพื่อสุขภาพทุกคนเลย ถ้าว่าร่างกายเฮาอุดมสมบูรณ์เนาะบ่เจ็บบ่ไข้ก็ถือว่าเป็นโรคอันประเสริฐได้ทุกคน เงินคำน้ำแก้วเฮาจะหากันใหม่ว่าซะ <laughs> อ่ะก็ถือว่าอยากให้ติดตามชมนำกันเด้อทุกคนเนาะอ่าก็ถือว่าเข้าไปช่วงฤดู ฤดูหนาวว่าซะอ่าการทำมาหากินก็ สิง่ายขึ้นกว่าช่วงฝนว่าซะอ่าแต่ว่าฝนมันก็ยังสิมีอยู่แต่มีน้อยนะทุกคนตามสังเกตเบิ่งนี่ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วได้เพราะว่าข้าวของชาวบ้านเพิ่นนี่ก็ เริ่มทอกันหมดแล้วทุกคนเลยถ้าว่าเขาให้เพิ่นเกี่ยวแล้วได้ ให้ที่ว่าชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดอยู่ป่าอยู่ดงนะทุกคน อ่าเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้ทางให้แล้วก็ปลูกข้าว แต่สุกแล้วได้ เพราะว่าเฮาบ่มีเวลาทุกคนถ้าเฮามีเวลาเฮาไป พกสัตว์อยู่ภู หมูป่าทุกคนอาจสิได้ เพราะเฮาผัดเวลามันบ่บ่หลายว่าซะเนาะเฮาสิไปหานอนคืน สองสาม คืนผัดมันยากทุกคนเลย เอาก็เอามีเวลาก็สิพาทุกคนไปนำกันนี่แหละตัวทุกคนไป
เสียงนกฮ้องหลายๆทุกคน นกหลายทุกคน เสียงมันฮ้อง อาจจะมีสัตว์ใหญ่นะทุกคน
ไปดูบังน้ำกัน ตัวก็เล่นทุกคน อะไรเดี๋ยว ตัวใหญ่นะ อะไรเดี๋ยว เดี๋ยวมันแล่นก็ถึงมา เฮ้ย นี่นี่นี่ไป สัตว์หลายอยู่ทุกคน สัตว์ สัตว์หลายทุกคน
ก็คือป่าเขตนี้ทุกคน บ่อนจุดนี้อาจจะมีพวกงู พวกงูหรือว่าพวกเห็ดทุกคน มันเป็นเหตุเห็นบ่ มันเป็นเหตุแล้วก็เป็นถ้ำเห็นบ่แถวนี้ เป็นถ้ำหมด โอ้ลงไปหอดหลุมบ่ ก็ถือว่า มันเป็นหินเป็นสงงสงงนะเป็นถ้ำเห็นบ่ พวกสัตว์มันสิไดีอยู่บ่นี่ เราสังเกตเบิ่งนะ โอ้โหเลิกเลยทุกคนเลย โอ้ ไปทำเลิกนะ สัตว์มันก็หลายด้วยทุกคน เสียงยังไงนะ นกบัว ใบไม้ทิ้งบ่นะทุกคน โอ้นกนกน้อย เราสังเกตเรายิงสามเถื่อแล้วทุกคน ปืนบ่แตก เรายิงสามเถื่อแล้วปืนบ่แตกทุกคน แต่ว่าเรายิงบนอื่นนี่แตก พอยิงสัตว์บ่แตกปืนเรายังงงอยู่ดูป่าแห่งนี้นะ บ่ฮู้ว่ามันเกิดหยังขึ้นทุกคน เรายิงสัตว์สามครั้งทุกคน แล้วเราไปลองยิงบนอื่นบ่เนี่ยนะเราไปยิงแบตยิงออกซื่อๆนี่ แตกปืนบ่วะ ที่แรกว่าสิกลับแล้วมาตั้งใจใหม่เอ้าเอากะคัก คัดคักๆก็ยังคือเก่าทุกคน พอเห็นชัดอันนี้มันยิงบ่ออกโลด ยอมทุกคน ไปพากันเลาะไปลุมมาทุกคน เฮาสิลองมือครั้งสุดท้ายทุกคนเพราะเฮาสามเถือยิงนะ อันนี้เฮาสิย่างเลาะไปพ้นทุกคน โอ้ ตัวนี้เป็นบอนป่าทุกคน ถ้าว่าป่าเป็นอุดมสมบูรณ์มันจะมีแบบ พวกบอนเลยนะนี่ เบิ่งบอนป่า งามได้ เคี้ยวคักเห็นป่ะเป็นการเป็นการมันอยู่เป็นสุ่มเลยนะ มันจะอยู่ตามพวกหินทุกคน เห็นป่ะ นะก็คือว่าบ่ได้หยังก็ใช้ทุกคนเบิ่งป่า ถือว่าชมป่าเนาะ เห็นพอแถวนี้ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวทุกคนเลย แต่ว่าสัตว์หลายแต่ว่าย่อมแต่ว่ายิงปืนบ่แตกทุกคน เจ็ดอยู่นะ ต้นไม้แต่ละต้นอ๋อคักเขียวงามเป็นถ้ำเลยทุกคนนะ แบบฝนตกอยู่ได้นะ แบบน้ำบ่ถึกด้วยนะ เป็นถ้ำบ่นะ แล้วก็เป็น อุ้ม ต้นไห้ทุกคนเวลามันมากนี่ มาจอบยิงนกบอลนี่รถนะ นะทุกคนนกมาได้อ ฮะเห็นบ่นกหางยาวนกกระแสเห็นบ่ มันยิงบ่ได้ พอยิงใช้ชัดแล้วมาปืนบอกทุกคน ฮะ ยิงแล้วทุกคนเลย ฮะ สัตว์มันชี้ยากนะ หลายแต่มันยิงปืนบอกพอยิงแบตไปทางอื่นแล้วมันแตกปืนเลย มันออกพอยิงใช้ชัดมันบ่ได้นะทุกคนฮะ นี่ มันลายข้างนี่นี่นี่นก มันบักใหญ่มันมีสำแขนนี่ทุกคนเลย นี่ โอ้กระเล่นป้อตกบักใหญ่กระเล่นทุกคนเลยพอ ฮะ สองโต พอสามพอ โอ้โห นกกระแซวอีกเต็มกกไม้โอ้บ่เป็นเหตุแล้วทุกคนในเบิ่งแล้วล่ะได้ไหมเนี่ย เห็นบ่นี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 ่ ยอมได้ทุกคนเลยยอมได้ บ่จักแนวเฮ็ดละ นี่ นี่ยับเข้าใกล้ๆเราให้ทุกคนเบิ่งแล้ว มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วทุกคนเลย เขายิงหลายเทื่อละ
ยอมละใช่เบิ่งละล่าแล้วทุกคนเลยนะบ่เป็นเอา ถือเอาบ่ได้ ก็เล่นกับยานี่ไปแล้วนกอะ ยังแต่ก็เล่นก็เล่นกับสองสามโตพอ ก็แม่นว่า เฮายิงได้นี่โอ้ยสองสามโตนี่พอลาบได้ทุกคนนะ ตัวหนึ่งก็ยังพอลาบนะโอ้ไปจากในเห็ดทุกคนนะนะทุกคนเห็นบ่ พอเธอยิงออกบอลอื่นพอแตกปืนเห็นบ่ พอแต่เฮายิงใช้ชัดแถวนี้นะ บ่ได้ทุกคนนะนี่มันก็ยังห้องอยู่ เฮ็ดอะไร <laughs> บ่จักน่าสิว่า <laughs> พอเฮาลองไปบอนอื่นแบบ โอ้ยเสียงสนั่นทุกคน พอแต่มันยิงชัดเท่านั้นละเขตนี่ ย่อมนี่พวกห้องให้เฮาเบิ่งนะเฮ็ดมันไดมันได้นะทุกคน ว่ายังไงเป็นน้ำป่า ผู้บ่เชื่อก็ ต้องเชื่อทุกคนเฮาก็ผู้หนึงแหละว่าที่ว่าเออบ่อยากเชื่อนะ แต่แต่คิดแล้วแล้วมันก็ต้องเชื่อทุกคน มันบ่บังเอิญขนาดนั้นนะเพราะว่าเขายิงยิงชัดนี่สี่ครั้งแล้วได้ เป็นแบบเดียวหมดอ่าถ้าเอาแน่ชัดๆนี่มันบ่ออกโลดปืนคัดโลดทุกคนเลย พอเขาไปยิงไปบนอื่นตึม <laughs> พอเขาไปเอาสัตว์คือเก่าอีกทุกคนสี่ครั้ง เขายิงที่เดินมีกระหอกตัวหนึ่งแล้วก็มีกระเล่นอีก สองนี่ สองแล้วพวกนกอีกตัวหนึ่งอ่านกกระแซว โอ้ นี่เดี๋ยวก็มาลองตัวนี้อีกนี่ ก็เป็นห้าพวกเราทุกคนเดี๋ยวบ่แม่นว่าสี่ได้ มาหามายิงนกอยู่บ่อนนี้อีกนี่ มันบ่แตกนะพอปืนบ่แตกเฮาก็ให้ทุกคนเบิ่งเห็นบ่ก็เล่น สองสาม โตพอซ้ำนี่แล้วสัตว์ทุกคนนะ นกนี่เต็มเลยเต็มต้นไม้ไปละ <laughs> เออยังแต่ก็เล่นในห้อง จิกจักจิกจักนะฮะแต่ว่ากล้องเฮาซูมให้ทุกคนเบิ่งบ่ได้เนาะ ถ้าซูมได้มันก็เห็นบ่บ่ชัดเจนทุกคน นี่ฟังที่เสียงมันห้องเอาเนี่ย เสียงก็เล่นได้ทุกคนนะห้องแบบนี้ อืม เหลือใจทุกคนหมดนี่ ก็คือป่าแห่งนี้ก็กว้างเติบได้ทุกคน ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะ เขาเลาะไปเนี่ยก็ถือว่าสัตว์ในหลายว่าซะ หลายตามเราสังเกตเบิ่งเนี่ย พอพบอยู่เรื่อยนะพวกไก่ป่าพวกหยังเนี่ย เอาผมสิพาทุกคนฟังเสียง กระเล่นห้องมันคล้ายคือคือนะโตกระแตได้ทุกคน กระเล่นนะ มันคล้ายคือโตกระแต อ่าพวกพวกกระแตพวกกระหอก คันสิว่ามันก็มันจะคล้ายคือหนูแต่ว่าโตมันจะเป็นสีแสกๆนะ มันจะเป็นลายทุกคนเลย มันจะเป็นลาย นี่มันห้อง <laughs> แม่นว่าเสียงมันห้องมันนะ ก็เล่นมันจะเป็นโตแนนได้มันจะแนนกว่าหนูทุกคน หนูนี่เป็นโตแบบมันบ่แนนหมายความว่ามันก็คือเวลาเฮา เฮาเอามาทำอาหารทุกคนเลยอืม มาทำอาหารแล้วมันก็โตมันหันมันสิได้หลายวิชาชีพมันนะเวลาเฮาผักเฮาลาบน้ำเฮ็ดกินมันหลาย มันสิหลายกว่ากว่าหนูแต่โตมันสิน้อยกว่าหนูทุกคน แต่ว่าเนื้อมันนี่หลายกว่าว่าซะ ถ้าเฮาได้สองโตเนี่ยโอ้โห สองสามโตเนี่ย มาปิ้งซำล่าทุกคนปิ้งซำล่าแล้วก็มา ไล่เฮ็ดลาบทุกคนเลยโอ้ยแซ่บนัวหลาย อ่ะก็ถือว่าถือนายเขาชี้แก้ตัวใหม่ทุกคนชุดนี้นี่ย่อมเลยย่อมแพ้แล้วทุกคนเลย นี่ มาพังเทียงมันห้องนำกันเลยทุกคนเด้อ <laughs> มันเห็ดในใดเนาะเฮาก็ย่อมนะ พยายามสุดขีดทุกคนเลย จักในชีวะเอาฟังเสียงกระเล่นห้องกันทุกคน เสียงมวนได้เสียงมันห้องเก๊ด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 เห็นบ่ ก็โตมันก็ได้อยู่ทักทุกคนเห็นบ่ มันแลนไวได้ ยังยกยกยก พวกกระเล่นเนี่ยมันอยู่บอนใดหรือพวกนกมันชีแซวแล้วมันถ่วงทุกคนพวกนกกระแซวหางยาวๆฮะ โอ้ยแซวๆมันมีมันชีห้องตอบนะพวกกระเล่น พวกกระเล่นพวกกระแตนะพวกนกพวกนี้มันชีไล่ไปเป็นฝูงเลยนะ พวกไก่ป่าแบบนี้ ถือว่าพวกนกเสียวห้องแซวๆแล้วแม่โลดพวกนี้ละทุกคน ถ้าบ่แม่นกระเล่นก็แม่นกระแตบ่แม่นกระแตก็แม่นกระหอกพวกนี้นะหรือว่าไก่ป่าทุกคนนะ หรือว่านกกดอ่านกกดมันก็ไล่ได้ เพราะว่าพวกนกมันมักไล่นะพวกนกใหญ่นะพวกสัตว์ใหญ่แบบนี้ อืม <laughs> เฮาก็สิเดินทางอ้อยกลับทุกคน โอ้ย ก็ว่าบ่เชื่อก็เชื่อทุกคนเอ้ยมันบ่บ่บังเกิดปานนั้นทุกคน ว่าเฮาสิยิงสัตว์ฮอดสี่ห้าครั้งแล้วปืนบ่แตก มาแล้วแล้วเฮาผัดไปยิงไปทางอื่นปืนแตกแบบนี้นะ มันก็บ่บังเอิญนะทุกคน <laughs> บ่บ่คิดก็คิดนำ เฮ็ดจั่งใดหากินหาอยู่ก็แบบนี้แหละทุกคน แต่หน่อไม้นี่ไม่ได้หน่อไม้ลายทุกคนนะ แต่เฮาบ่เอานะ อืมป่ามันเริ่มลงนะทุกคน ใส่เลย นี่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 ปลาซิวปลากั้ง มาอาศัยหาอยู่ตับจะโลกนี่ได้ทุกคนนะอยู่แถวป่าแถวเดินแห่งนี้มันมีสมุนไพรนะทุกคน นี่ ต้นตัวนี้แหละผลซื้อ นี่นี่นี่เกินเครือมันยังเครือมาคำแปะป่ะ เห็นเขาซื้อก็ได้นี่นี่นี่เพิ่นสิขุดเอาทาง ทางอันนั้นมันพร้อมนี่นี่ เอาหากมันนี่แหละนี่ พอยามดินมันจะบวมมันง่าย นี่ นี่ เพิ่นก็เช็ดเป็นมัดเป็นมัดนะทุกคนอ่ะ นี่ เพิ่นเป็นหักหญ้าได้ทุกคนเลย ก็ยังหลายแนวทุกคน อยู่แถวป่านี่ถือว่าเป็นสมุนไพร มันยังเฮ็ดซีนบ่ทุกคน บ่แม่น ถือเป็นสมุนไพรหลายทุกคนเลย สิ่งที่เฮาบ่ฮู้นี่อยู่ใน ป่าอยู่ในดงนี่ถือว่า เป็นทางยาหมด มาแล้วเพิ่นก็ไปแปรรูปเป็นยาบัดนี้นะ เป็นผสมกันแล้วมาขายให้เฮาแล้วแพงได้ทุกคน เพราะเฮาบ่ฮู้วิธีการผสมเลย นี่ คือตัวนี้ก็เป็นต้นบี้คนเขาเอิ้น ต้นบี้คนแล้วบามันมากมันจะเป็น แบบจะคือหมากอย่างแหละหมากองุ่นแต่มันน้อยทุกคน อ่าเพิ่นก็สิซื้อก็เด็กอันนี้เวลามันสุกมันเป็นบักแบดอันนั้นแหละเป็นบักองุ่นนั่นแหละทุกคน แล้วเพิ่นก็ซื้อก็เด็กกะโลก็แพงได้นี่นี่เป็นต้นมันนี่ นี่คือสิเป็นหักหญ้าเนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่ต้นของมันแต่มันบ่มากคัน มันมากนี่จะให้ทุกคนเบิ่งนี่ นี่ อันนี้ก็เฮ็ดบ่ฮู้เฮ็ดหยังจะคือเฮ็ดลิ้นจี่บ่ทุกคน นะ รู้ตัวนี้บ่เฮ็ดลิ้นจี่เพิ่นซื้อนะ อืม อืม บ่เขาสิดมกิน อืมหอมทุกคนเลย อืมหอมเนาะ เออคือสิแม่นตัวนี้เฮ็ดลิ้นจี่ทุกคนเลย โอ้ เออคักคักนี่ตัวนี้เลยต้นก้อยนะทุกคน มันเป็นต้นเครือมันเป็นเครือทุกคนนะ มันจะเป็นน้ำแบบนี้ อืมแต่ว่าใบมันนี่ถ้าบ่มียานางแกงหน่อไม้เนี่ยใช้ได้ได้ ถือว่าแทนได้เนาะแทนยานางทุกคนมันก็เคี้ยวคือกัน นี่ ก้อยตัวนี้แล้วเพิ่นเอาไป ผ่านทุกคน ปอกเปลือกเพิ่นสิผ่านบางๆแล้วเพิ่นสิไปแช่น้ำให้ ถือว่าเฮ็ดพวกขนมว่าซะ อ่า เพิ่นสิมาใส่กับพวกกะทิมะพร้าวนะอันนี้ละก้อยทุกคนนี่มันสิเป็นใบแบบนี้ ก็ถือว่าแถวป่าหลายเนาะแต่เลิกเติบได้ทุกคน เบิ่งเฮาสิลองเบิ่งเพราะมันสิเป็นหัวบ่ตัวนี้ โอ้นี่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 ทุกคน นี่ เป็นแบบนี้แหละ คือสิเป็นหัวใหญ่บ่ เบิ่ง เอาใจทุกคนเบิ่ง มันเป็นหัวนะ คันเครือใหญ่สิเป็นหัวใหญ่ประมาณนี้ไม่ได้หรอก ฮะเราจะเอาให้ทุกคนเบิ่งเป็นตัวอย่าง อืม รู้สึกหัวใหญ่บ่ อืม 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 เป็ดขนมทุกคนเลย แต่เพิ่นก็สิไปแช่ข้างในนะ ผ่านๆแล้วก็มาเหยียบแช่น้ำนะ สองสามมื้อพุ่นนะ จนมันจืดพุ่นแล้วทุกคนนี่นี่นี่เห็นบ่ เป็นหัวเลยนี่เห็นบ่ นี่นี่ แต่มันเป็นหัวอ่อนทุกคนนะ อ่อนก็ได้แต่เป็นหัวหน่อยชื่อนี่ นี่นี่นี่เป็นเป็นหัวเป็นอะไรนี่ เห็นบ่ นี่ นี่แหละเพิ่นก้อยทุกคนนะ คันนะทุกคนนะ อืม มันจะเป็นหัว มากินกับแบบเขากินข้าวนะแต่มันสิมันกว่าทุกคน อืม เบ่ นี่เห็นบ่ขาวๆนี่ เพิ่นก็สิมาผ่าน ผ่านแล้วก็มาแช่น้ำใช่ แช่น้ำก็หลายมื้อสองสามมื้อเพิ่นแล้วก็มาเหยียบทุกคนนะ เหยียบเหยียบล้างน้ำล้างน้ำก็จนมันอ่อนทุกคนนะ เอาสิพังใหม่นะ จนมันอ่อน มันอ่อนแล้วแล้วเนาะได้แล้วก็มาล้างคักๆแล้วก็มาเพิ่นมา อันน่ะมานึ่งทุกคนเลย มานึ่งแล้วแล้วก็มานึ่งใส่ มานึ่งแล้วก็มาใส่พวกกะทิบักพร้าวแล้วใส่น้ำตาลทุกคนนะ คักถือว่า ถือว่าอาหารในป่าเนี่ยถ้าแบบอยู่ดงอยู่ป่าเนี่ยถ้าว่าบ่มีข้าวทุกคน ก็ผานหัวตัวนี้มาแช่น้ำแล้วก็มานึ่งถือว่ากินแทนข้าวได้ เกือบคล้ายคือกันแหละแต่สมัยปู่สมัยย่าบ่มีข้าวแต่สมัยสงครามทุกคน เพิ่นก็กินก้อยตัวนี้แหละแทนข้าว ถามเมืองโลดทุกคน <laughs> ถือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกินก้อยเพิ่นว่าโอ้ยกินก้อยตั้งข้าวแม่นตัวนี้แหละ เพิ่นมาผาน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 แล้วก็หลายๆเนาะแล้วมานึ่ง มานึ่งแล้วก็กินแทนข้าวพาลูกพาเต้ากินทุกคนเลย มันบ่มีข้าวแต่สมัยก่อนเนาะมันอึดไว้ซะบ่มีเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน ก็คือแบบมันเกิดสงครามนะทุกคน ไผก็เอาตัวรอดไปลี่อยู่ดงอยู่ป่าก็เลยกินก้อยนี้แทนเขา เพื่อประทังชีวิตนะก็ถือว่าตามป่าตามดงเนี่ยอุดมสมบูรณ์ทุกคน แถวเขตบ้านเฮานะถือว่าหากินหาอยู่นี่ก็พอได้ได้ แต่ว่าจีรอ คันว่าอยากกินแมงจีรอก็ถือเสียมมากันนี่ แต่ขดเอาไปเป็นควยไปนี่ทุกคนเลยนี่ เป็นเป็นควยมันก็บ่เลิกไปได้ทุกคนนะ ถ้ามีเสียมเนี่ย ขุดขุดเข้าไปนี่ ได้ขัวเราได้ได้จากชิปโตนี่มาป่นทุกคนเลย เนาะมาป่นกินกับพวกผักในนาลวกผักนี่โอ้คักนะ ถือว่าอาหารในป่าถือว่าอุดมสมบูรณ์หลายอ่ะก็ <coughs> สิพาทุกคน เบิ่งเป็นความผู้นะทุกคนเวลาไปในป่าเนี่ย ก็คือว่าตกกงไม้หรือล่มนะ อันนี้เป็นว่านจอดเลยทุกคน ว่านจอดป่าภาษา นี่ ก็ถือว่าเอาใบมันนี่แหละเนี่ยมาค้างไผ่ดูหนึ่งพอมัน อ่อนๆแล้วก็ห่อนๆจะหน่อยแล้วก็เคี่ยนใส่มุง ที่ว่าแขนเฮาพลิกฮะภาษาหรือว่าแข้งพลิกอย่างนี้นะ รู้สึกว่ามันไข่แล้วไปเคี่ยนใส่ทุกคนเลย มันอยู่ในป่าได้ ก็คือว่าว่านจอดป่า คำมันอยู่ในบ้านว่านจอดป่านหรือว่าเพิ่นเสียมาแต่ป่าไปปลูกก็เฮาก็บ่ฮู้ดอกตัวนี้ แต่ว่ามั่นใจอยู่ว่านจอดตัวนี้ทุกคน นี่ ก็ถือว่าแถวป่านี่มีสรรพคุณหลายแนวทุกคน ที่เป็นต้นไม้ใบหญ้าแต่เฮาบ่ฮู้ อาจยังหลายทุกคนเลย ป่านี่คันเฮาเอาเบ็ดซิดมาใส่นี่ถือว่าได้ได้ทุกคน พวกปลาขาวทุกคนเลย เอามานั่งซิดนะถ้าหน่อไม้นี่เด้ พอได้แกงได้ทุกคนนะข้าวแถวนี้ หน่อไม้บกนะทุกคน แต่เฮาไม่แล้วอยู่เฮือน นะ
เอา
ถือว่าเย็น
ก็ถือว่าเฮาก็มาฮอดวังน้ำเฮาก็สิเช็คอุปกรณ์ทุกคนถือเฮาก็บ่คาดหวังหยังหลายทุกคนการหาอยู่หากินเนาะตามดงตามป่าก็ถือว่าเป็นสิ่งธรรมชาติที่งดงามเฮาก็ซอกหามาเลี้ยงชีวิตเนาะคันว่าบ่ได้เฮาก็ถือว่าไปเที่ยวป่า อ่ะก็ถือว่าคลิปของเฮาก็เดินมาวันนี้ก็จะได้กราบลาพี่ลาน้องเนาะพบกันคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอกว่าสบายดีเอาบ๊ายบาย